4ครับ wave 4เพราะฉะนั้นยังไม่รู้หรอก wave 4จบไม่จบแต่คุณก็หลับหูหลับตา ฟันธงได้เลยว่ามันต้องมี wave 5ใช่ไหมซึ่ง wave 5มันต้องสูงกว่า wave 4 wave 3อยู่แล้ว ก็คือมันจะต้องมียอดที่เกิน800แน่ๆนะครับแต่เรารู้ว่านี่คือ wave 4เพราะฉะนั้น wave 4ก็คือ wave ให้เราเก็บของ เข้าใจใช่ไหมครับนะฮะให้เราซื้อหุ้นถามว่าซื้อตรงไหน ถ้าเราช้อนหุ้นมาที่320นี่คือทั้งหมดนี่คือ wave 3เข้าใจใช่ไหมฮะทั้งหมดนี่คือ wave 3ทั้งหมดนี่กำลังอยู่ในกระบวนการ wave 4นะฮะเขาก็จะวัดระยะง่ายๆอ้อ peak ที่800เอา800ตั้ง ลบด้วย อะไรลบด้วยจุดที่ออกสตาร์ทคือ320ตรงวินาศกรรมบาหลี ลบแล้วได้ว่า 0.618 หรือ 61.8% ของที่ขึ้นมาทั้งหมดของ wave 3เนี่ยอยู่ที่ประมาณ500ต้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะเห็นเสมอเลยเวลาหุ้นตกมาแถวๆใกล้ๆ600จะหลุด600แหล่ไม่หลุด600แหล่หรือบางทีหลุด600มาแล้วเนี่ยนักวิเคราะห์จะพูดกันหมดเลยไปรอแถวๆ550บ้าง500บ้างอะไรเนี่ยนะนั่นแหละเขาพูดตามแนวคิดแบบนี้เข้าใจใช่ไหมฮะเพราะคุณเห็นนะประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ย10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ระลอกแล้วระลอกเล่าเนี่ยหุ้นมักจะมา bottom ในแถว 0.618 เข้าใจใช่ไหมฮะถ้าพฤติกรรมซ้ำซากประวัติศาสตร์ซ้ำรอยและ Elliott Wave ถูก Golden Ratio ในฟิโบนัชชีถูกต้องเนี่ยนะครับเขาก็มั่นใจมากว่าจะด้วยเหตุร้ายอะไรก็ตามถ้าทำให้หุ้นตกหนักๆแล้วตกมากองแถวจะเป็นตากใบภาค2ภาค3อะไรก็ตามนะฮะถ้ามันตกมา อยู่แถว500ต้นๆเนี่ยเขาจะหลับหูหลับตาซื้อเลยเข้าใจใช่ไหมฮะเพราะเขาเชื่อว่าเวฟ4จบแล้วแน่ๆแถวๆนี้ นะครับนะฮะแล้วคุณจะได้ช้อนต่ำสุดเลยก่อนที่จะขึ้นไปเวฟ5ทะลุ800ไปเลย นะครับนะฮะนะครับอันนี้ก็เป็น แต่เป็นภาพที่ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แปลว่ากำลังจะแช่งให้มันลงมา500ต้นๆนะครับเพียงแต่บอกว่าถ้ามันเกิดมีลงมา500ต้นๆ จะด้วยข่าวร้ายอะไรก็ตามให้ปิดหูปิดตา นะฮะแล้วดูแต่กราฟอย่างเดียวนะครับแล้วก็เชื่อในทฤษฎีว่าจุดนี้แหละครับคือจุดต่ำสุด นะครับอันนี้ ถ้าเราผสมนิดนึงสมมติว่านี่มองแบบแง่ร้ายก่อนนะว่าบางคนแต่บางคนเขาเชื่อนะว่าอาจจะจบไปแล้วนะตรง576เนี่ยไม่มีต่ำสุดกว่านี้แล้วนะฮะนะเพราะว่าอันนี้ถ้าคุณไปดูในรายละเอียดปลีกย่อยในทฤษฎีที่อาจจะแจงมากไม่ได้มากนักเนี่ยมันก็จะแจงอยู่แล้วว่าเขาจะมีการแจงไปแล้วว่า ภาคปฏิบัติจริงๆใน Elliott Wave เนี่ยมันไม่ใช่แปลว่ามันจะต้องลงมาจุด618ทุกครั้งมันจะมีตัวเลขอื่นๆอีกนะฮะที่เราอาจจะไปศึกษากันต่อในเรื่อง trend ลง trend line ในครั้งต่อๆไปเนี่ยมันจะมีตัวเลขจุด382นะ 50% อะไรเยอะแยะที่อาจจะเป็นระดับที่กลับตัวได้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นว่าจะต้องลงมาตรงนี้เสมอพี่แต่บอกไว้ว่าถ้ามันฟลุกๆลงมาอย่าลืมว่านี่คือโอกาสทอง เลยนะครับนะฮะ คราวนี้เราลองมานี่คือใช้ตัวเลข golden ratio มาวิเคราะห์คราวนี้ลองมานับแบบคลื่นบ้างจากภาพนี้นี่ภาพเป็นราย week ใช่ไหมเป็นราย week คุณอาจจะดูคลื่นไม่ชัดมันก็ดูโอเคนะนี่เป็นคลื่นขนาดใหญ่ของการขึ้นนี่เป็นคลื่นขนาดใหญ่ของการตก เราต้องส่องแว่นขยายใช่ไหมถ้าเราจะนับนะว่าไอ้คลื่น3เนี่ยมันแตกเป็น5ขายังไงนะ และไอ้คลื่น4เนี่ยมันจะแตกเป็น3ขายังไงจำได้ไหมมันต้องขึ้น1 2 3 4 5ตก A B C ใช่ไหมนะฮะเราลองมาโฟกัสดูเป็นรายจากราย week ขยายภาพเป็นรายวัน ขยายภาพเป็นรายวันเฉพาะปีนี้ นะตัวเนี้ยนะนี่ก็เรารู้แล้วตอนนี้เราอยู่ในคลื่นลูกที่4อยู่ว่ามันก็มีการนับกันได้หลายแบบนะฮะส่วนที่ผมนับแบบซื่อๆนะคนบางคนเขานับอย่างนี้นะบางคนเขานับแบบแง่ร้ายนะเขาก็นับอย่างเงี้ยบอกว่านี่ไงตกมาจากเนี่ยนะจากยอด800เนี่ยนี่ลงมา1เด้งไป2ลงมา3นะสมมุตินะเด้งไป4นะลงมา5เอ๊ะมัน5ขาพอดีเลยก็เลยอัดไปเต็มพอร์ตเลยตรงต่ำกว่า600รอบเนี้ย นะเพราะเห็นมันลงครบ5ขาแล้วเข้าใจใช่ไหมฮะอย่างเงี้ยนะสมมติอย่างนั้นนะแล้วที่เด้งนี่นะ มันเด้งไป1นะหรือเด้งไป A หรือเปล่าแล้วนี่มันลงมา B หรือเปล่าแล้วนี่มันเด้งไป C หรือเปล่าบางคนเขาเลยล้างพอร์ตเกลี้ยงเลย ตรง680อย่างเงี้ยสมมติอย่างนี้เป็นตัวอย่างให้ฟังนะฮะเพราะเขานับนี่คือเขานับขาเอาเข้าใจใช่ไหมฮะเขานับว่ามันลงมา1 2 3 4 5 A B C เขานับว่าทั้งหมดเนี่ยนี่เป็น A เข้าใจความหมายไหมทั้งหมดที่เราอยู่ใน4ใช่ไหมฮะบางคนเขานับว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็น A เขานับว่าที่เด้งทั้งหมดเนี่ยเป็นเด้งไป B A จะต้องแตกออกเป็น5ขาเพราะ A ต้องตกหนักใช่ไหม B จะเป็นแค่เด้งน้อยๆก็เลยเด้งแค่3ขาเด้งเป็น A B C ย่อยก็คือทั้งหมดจะเป็น B เพราะฉะนั้นไอ้คนที่มองโลกแง่ร้ายอย่างที่บอกจะไปรอช้อนอยู่500ต้นๆเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเนี่ย A จบไปแล้ว B ก็เพิ่งจบไป เนี่ยตอนนี้นะ สมมติมองแบบแง่ร้ายนะเขาบอกว่าตอนนี้แปลว่าเรากำลังจะลง อีก1นะแล้วเดี๋ยวเด้งไป2นะแล้วลงมา3แถวนี้นะ ฮะนะแล้วเดี๋ยวเด้งไป4แถวนี้นะแล้วก็ลงไปสุดอะไรนะลงไปสุด5เนี่ยทะลุจอไปเลยนะฮะลงไปสุด5แถวอย่างที่รอกันไว้นั่นแหละนะเนี่ยลงมา1 2 3 4แล้วก็มาสุด5เอาแถว นี้เลยพอดีจบพอดีเลยจบครบ5ขาพอดีอะไรอย่างเงี้ยนะ perfect เลย A B C ขนาดใหญ่นะจบลงมาที่จุด618พอดีนะฮะนับยังไงยังไงก็จบพอดีหมดอะไรอย่างเงี้ยนี่ตัวอย่างนี่คือพวกมองแง่ร้ายนะที่เขาบอกว่าเนี่ยที่เด้งๆทั้งหมดเนี่ยเป็นเด้งชั่วคราวปีหน้าอุ้ยน้ำมันก็แพงนะเดี๋ยวก่อการร้ายก็อีกเยอะแยะเลยไข้หวัดนกจะลามทั่วประเทศนะโอ้โหมีแต่ข่าวร้ายๆทั้งนั้นดีเซลก็จะปรับราคาลอยตัวแล้วโอ้แย่แน่ๆเลยอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยคนที่มองแง่ร้ายเนี่ยเขาก็จะมองว่า เนี่ยภาพปีหน้าเนี่ยมีสิทธิ์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับก็คือว่าแต่อันนี้ทั้งหมดนี้เนี่ย ก็อยากจะบอกเตือนนิดนึงว่าที่นับมานี่นะ นี่เป็นแค่หนึ่งแบบในประมาณ 5 แบบของการนับ Elliott Wave ในปัจจุบันนะฮะบางคนก็บอกว่าไม่ใช่หรอกไอ้ที่นับมาทั้งหมดเนี่ยนับผิดนะจริงๆแล้วเนี่ยมันจบไปหมดแล้วนะมันเป็นการลงแบบพิเศษอะไรของเขาก็ว่าไปนะเนี่ย wave 4มัน bottom out ไปแต่ตรงนี้แล้ว ทั้งหมดเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการเริ่มขึ้น wave 5แล้วที่จะเตรียมตัวจะ new high ในอีกปี 2 ปีข้างหน้านะนี่เพียงแต่นี่เพิ่งเริ่มขึ้นนะฮะ บางคนบอกไม่ใช่หรอกมันกำลังฟอร์มตัวเป็นรูปนี้อยู่เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบที่เราเรียนกันไปตอนแรกเมื่อกี้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกำลังอยู่ในกระบวนการฟอร์มเป็นรูปสามเหลี่ยม ขึ้นก็ยังขึ้นไม่ได้ลงก็ยังลงไม่ได้จะต้องฟอร์มตัวเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย ไปอีกสักพักจนกว่าสามเหลี่ยมนี้จะถึงจุดว่าแรงนะความโลภหรือความกลัวชนะใช่ไหมแล้วก็จะวิ่งถ้าหลุดลงมาก็จะเป็นไอ้อย่างที่คนเมื่อกี้ว่านะถ้าสู้ขึ้นไปก็จะเป็น wave 5ขึ้นไปนู่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้น ปัญหาของ Elliott Wave เนี่ยที่บางคนเขาไม่ชอบแล้วเขาเรียกมันว่า Elliott Wave เนี่ยนะฮะคือทฤษฎีถูกเสมอ และคนนับจะถูกด้วยเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้วสักพัก เข้าใจใช่ไหมฮะผ่านสักปี2ปีเนี่ยนับถูกกันทุกคนเลยแต่เวลาอยู่ในเหตุการณ์จริงเนี่ยทฤษฎีถูกแต่คนนับมักจะนับผิด นะฮะนะคือ5อาจารย์ก็5แบบ นะครับเพราะว่าทฤษฎี Elliott Wave เนี่ยมีข้อแม้ข้อยกเว้น ของรูปแบบราคาเนี่ยสารพัดรูปแบบเลยนะขนาดเขาใส่ไปในคอมพิวเตอร์นะสร้างเป็นโปรแกรมนับคลื่น Elliott Wave ขึ้นมาเลยนะ อาทิตย์นี้ไอ้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันนับ wave ไปอย่างหนึ่งพอที่หน้ามันเปลี่ยนใจแล้วบอกที่นับแล้วนับไม่ถูกแล้วเปลี่ยนใหม่ไปนับอย่างนี้แทนนะครับนี่คือปัญหาของ Elliott Wave คือว่าในภาคปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้นับง่ายเหมือนเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้วหรอก นะครับนะฮะเพียงแต่ว่าคนที่เขาเดินสายกลางเกี่ยวกับ Elliott Wave เนี่ยเขาก็จะบอกไว้ว่าใช้มันเวลาเห็นมันชัดๆเหมือนเมื่อกี้ภาพขนาดใหญ่ๆยักษ์ๆเนี่ยที่ผมให้ดูเป็นปีๆเนี่ยมันจะดูชัดเจนเข้าใจใช่ไหมว่าตรงนี้มัน wave 4แง่ ที่เราอยู่ตรงนี้มัน wave 4ที่จะ4จะจบตรงไหนเนี่ยไอ้ตรงนี้มันไม่ชัดก็ไม่ต้องไปนับมันถ้าไม่ชัดเข้าใจไหมฮะแต่รู้ว่ายังไงก็ต้องมี wave 5ที่แซงเกิน800นะฮะภาพอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นว่าภาพที่ชัดเจนตามเรียกว่าตามโมเดลมาตรฐานอันเนี้ย มันเห็นอยู่ชัดๆเนี่ยนะ อันนั้นน่ะให้ใช้ Elliott Wave นับได้ เห็นเลยเนี่ยมันลงมาตรงเนี้ยจุด618เลยนะแล้วขึ้นไปทำ new high นะรู้เลยไอ้นี่ wave 2แง่ๆไอ้นี่ wave 3แน่ๆเพราะ wave 2มันจบตรงจุด618พอดีอย่างเงี้ยเราก็จะคาดคะเน Elliott Wave ในการ forecast อนาคตได้ชัดเจนนะครับนะแต่ถ้าเมื่อไหร่มันคลุกคลิกคลุกคลิกนะดูไม่ออกนะครับไม่ต้องเขาบอกว่าไม่ต้องไปพยายามนับอย่าไปดันทุลังนับนะเพราะจริงๆแล้ววิชาทางเทคนิคเนี่ยมันมีเครื่องมือเป็น108,900ให้คุณเล่นหุ้นได้ในเทคนิคนะฮะเมื่อไหร่ Elliott Wave นับได้ชัดเจนนับไปเลยเมื่อไหร่ไม่ชัวร์นะฮะอย่าไปสับสนนับนะครับและทำให้คุณสับสนเปล่าๆนะครับมันบางทีเนี่ยสูงสุดเราก็คืนสู่สามัญครับเราก็กลับมาทฤษฎีดาวซื่อๆก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ถ้ามันไม่มี new low นะ แล้วมันมี new high นะ ก็เชื่อเถอะว่ามันอยู่ในขาขึ้น เข้าใจไหมฮะตราบใดมันยังไม่ลงมานะแล้วทำ new low ไปจากไอ้ low อันนี้นะเข้าใจใช่ไหมฮะก็นึกไว้ก่อนแล้วกันก็คือขาขึ้น ก็แปลว่า wave 4อาจจะจบแล้ว แต่ถ้ามันดันลงมาทำ new low จากอันนี้นะก็ให้นึกแล้วกันว่าไอ้ที่ Elliott Wave นับว่าจะลงไป wave 4นะไปตรง500ต้นเนี่ยใช่ละมันเริ่มเกิดแล้วนะครับบางทีก็ต้องกลับมาสู่สามัญง่ายๆในทฤษฎีดาวแหละนะคือเมื่อไหร่มันถ้ามันยังขึ้น new high ได้ต่อก็ไม่เป็นไรคุณก็เล่นไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่มันเริ่มมี new low ก็เลิกเล่นก็เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เริ่มไปใช้ Elliott Wave นับต่อออกเพราะฉะนั้นจะต้องลงไปเป้าหมายตรงนั้นตรงนี้นะครับ ก่อนจะจบ Elliott Wave เราให้ดูภาพใหญ่นิดนึง นะครับ เนี่ยครับที่เราดูภาพไปเมื่อกี้เนี่ยที่ดูภาพเป็นรายปีเนี่ยนะแล้วเราเคยทำเป็น log scale อย่างเงี้ย นะครับ นี่ครับ Elliott Wave เนี่ยเขานับ ภาพอันนี้อย่างนี้เลย นะฮะเขานับว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นในระลอกแรกนี่คือ wave 1ยุคราชาเงินทุนปรับตัวลงมาเนี่ยเป็น wave 2ที่ขึ้นเนี่ยคือ wave 3เข้าใจนะฮะ wave 3ที่ตกมาเนี่ยคือ wave 4ที่เรากำลังเริ่มขึ้นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่กระบวนการขึ้นของ wave 5ยักษ์ นะฮะเขาเรียกว่าเป็น grand cycle เลยก็ว่าไปเขาจะมีชื่อของเขานะฮะเนี่ยเป็นระดับคือแนวโน้มใหญ่ของเราเนี่ยเป็นการขึ้นระดับแบบศตวรรษนะฮะหรือกึ่งศตวรรษเลยนะฮะที่ประกอบด้วยการขึ้นทีเนี่ย3ปีลง4ปีขึ้นที8ปีลงที7ปีนะฮะแล้วนี่อันเนี้ยเรากำลังเข้าสู่ wave 5ยักษ์เข้าใจใช่ไหมฮะนะที่จะขึ้นไปทำ new high เหนือ 1,800 นะครับในอีกไม่รู้ละ5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ย นะครับที่เราจะทำ wave 5เพราะฉะนั้นถ้าคุณเชื่อใน Elliott Wave เชื่อในทฤษฎีดาวที่ว่าขึ้น3ระลอก Elliott Wave ขึ้น5ขาเนี่ย ตราบใดไม่เห็นทะลุ 1,800 ไม่ต้องกลัว เข้าใจใช่ไหมครับถ้าคุณเชื่อในทฤษฎีนี้นะเพราะนี่เรากำลังอยู่ในแนวโน้มขึ้นขนาดยักษ์ระดับเป็นกึ่งศตวรรษนะเข้าใจใช่ไหมฮะของประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่เห็นเหนือ 1,800 ก็เรียกว่าไม่ต้องเลิกเล่นหุ้น ถ้าคุณเชื่อในทฤษฎีนี้เข้าใจใช่ไหมถ้าติดหุ้นอยู่นอนตาหลับได้ เข้าใจนะฮะแม้คุณจะติดหุ้นที่ 1,800 เมื่อ10ปีที่แล้ว เพราะคุณรู้ว่านี่มันเพิ่ง wave 3เรากำลังขึ้นสู่ wave 5ที่จะแซงเข้าใจนะครับอันนี้ก็ เป็นภาพนะฮะของทฤษฎี Elliott Wave ที่เขานับกันตั้งแต่รายเนี่ยรายนาทีเนี่ยเขาก็นับกันแล้วนะครับนะฮะนับกันแล้วว่า ตอนนี้นะมันอยู่ในคลื่นลูกไหนเนี่ยเขาก็จะนับกันไปดูนะมันขึ้นมานี่นะ ไอ้ตรงนี้นะมันน่าจะขึ้นมาแบบ1 2 3 4 5อะไรเขาว่าไปนะเนี่ยระหว่างทางนับกันไม่ถูกหรอกพอผ่านไปแล้วจะนับกันถูกแล้วพอตกนี่นะคาดว่านี่อาจจะเป็นการตก A นี่ตก A นะอันนี้เด้งไป B ตอนนี้กำลังลงขา C เดี๋ยวรอไปช้อนพอสุดขา C เพราะฉะนั้นลองใช้ฟีโบนัชชีดูหน่อยนะฮะใช้ Golden Ratio วัดดูนะเขาก็จะเริ่มวัดดูซิเอ๊ะถ้าอย่างนั้นนะ ถ้าสมมติว่านี่เป็น peak ที่นี่นะ นี่เป็นรายนาทีนะขึ้นมาจากนี่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรอรับแถวเนี้ยถ้าวันนี้ตกมานะแถว625เนี่ย บางคนจะเริ่มเข้ามารับแล้วพวกที่เล่น Elliott Wave รายนาทีเข้าใจนะฮะเพราะว่าคิดว่าถ้านี่ขึ้นมาเท่านี้นะแล้วนี่เป็นการตกย่อยนะจุด618ที่ตรงนี้ต้องช้อน เฮ้ยแต่ถ้าช้อนไปตรง625แล้วมันดันลงเหมือนเหลือ620 cut loss เลย เพราะว่าไม่สวยแล้วใช่ไหมมันดันลงลึกกว่าจุด618อะไรเงี้ยนะเหมือนกันคนที่เขามองแง่ร้ายเนี่ย เขามองกลับหัวกันเขาบอกว่านี่นะ ลงมาต่ำสุดที่นี่ใช่ไหมตกมาจากไหนตกมาจาก peak ตรงนี้เขาบอกนี่เป็น peak ใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะถ้านี่ยังเป็นขาลงอยู่นะตกโครมมาเท่านี้เข้าใจใช่ไหมฮะ ถ้าเด้งมาตรงนี้นะเขาล้างพอร์ตเลย เข้าใจใช่ไหมฮะ645เนี่ยเพราะว่าถ้านี่เป็นขาลงมันจะไม่มีทางเกินจุด618เข้าใจความหมายใช่ไหมครับ ถ้าเขาขาย645แล้วมันดันวิ่งมา650นะเขาจะตามมาซื้อคืนบอกเฮ้ยนี่ไม่ใช่ขาลงแล้วเข้าใจที่ขายนั่นขายหมูไปยอมซื้อแพงขึ้น5จุดเพราะมันดันเกินจุด618เข้าใจนะฮะวิธีนี้ใช้ได้ตั้งแต่รายวินาทีไปถึงรายศตวรรษเมื่อกี้ ในการเล่นหุ้นเข้าใจนะฮะนี่คือหลักการที่มันจะเร็วกว่าทฤษฎีดาวแล้วคาดคะเนเป้าหมายได้ด้วย นะเพราะดาวทำคาดคะเนเป้าหมายเหล่านี้ไม่ได้ชัดเจนนะครับ